การมีงานเอื่นใดนะครับพี่น้องเด้อ ทีมงานเล็กๆนะครับ แต่เต็มไปด้วยคุณภาพนะครับ คุณภาพแบบใดเบิ่งเอาเลยพี่น้องฮ่าฮ่า ไม่ได้โม้ ซานี่ SY75C นะครับ เป็นคนตักให้นะครับ อีซูซุ 210 นะครับ แม็กทอล์กนะครับ บืนดีกันพี่น้อง สุดยอดเพื่อน แรงสั่งได้นะครับ ยอมรับว่าแรงจริงๆนะครับแรงแรงจริงๆครับ ไม่ค่อยมีอุปสรรคนะครับถ้ารถแรงนะครับ ทำงานก็ราบรื่นนะครับ แต่ว่าก็ติดลมดูเพื่อนพี่น้องดึงกันอยู่ว่าปะนั่น บ่ธรรมดาคือกันครับ ไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้รีบนะครับเพราะรถเรารถเล็กนะครับตัก ไปเรื่อยๆนะครับ ป๋ายงงงแล้วครับป๋ายง <laughs> ป๋ายงงงแล้ว โอ้เขาไล่ไปเจอโดนบอลไปเยอะ ป๋ายงงงแล้วครับป๋ายงงงแล้ว ป๋ายงงงแล้วนะครับ โอ้โห ไปพี่น้องต้องไปเบิ่งกัน โอ้แดด ตะเวนสิตกดินแล้วครับตอนนี้เวลา เท่าไหร่เนาะ เวลาไม่มีนะครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ หา 5 หา 10 ครับ ทีมงานบ้านๆ นะครับ มือสมัครเล่น โอ้ จอดไกลถึงนอกบ้าน ถึงบ่ละหำ มาถึงขยับมาเด้อ เก็บ 5 เก็บ 10 ครับ ทีมงานเรา ไปเรื่อยๆ นะครับ รถก็ยังแกะกล่องอยู่พี่น้อง เพราะจดทะเบียนอยู่ ทะเบียนก็บ่ทันมีอยู่ครับ รอวันไปจดอยู่นะครับ ยังไม่มีเวลาไปนะครับ